อ่าจบไปแล้วนะครับวิธีการคำนวณ อ่าเดี๋ยวครูจะถามนะครูจะสุ่มถามนะครับเมื่อกี้เห็นเรียนหลายคนคุยกันสนุกสนานเลยแสดงว่าเข้าใจแล้วนะครับถ้าเข้าใจแล้วแสดงว่าต้องตอบได้ถ้าตอบไม่ได้ก็มีรางวัลให้นะครับอ่าคำถามที่หนึ่ง เตรียมตัวนะครับ
เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อไว้นะคะม สี่ ใครตอบไม่ได้ลบหนึ่งไว้เลยนะคะ
เตรียมตัวไว้นะ อันแรกนะครับครูเรียงเบี้ยให้แบบเนี้ย สองคูณสาม มันต้องเท่ากับอะไรครับ เท่ากับหกนะครับอันนี้ง่ายๆคูณง่ายๆคำนวณนะครับบวกกันง่ายมาก อ่าต่อไปอันที่สองครับ สองบวกสามครับ อ่าต้องได้ห้านะครับ มันง่ายสงสัยคำถามง่ายไป เอายากกว่านี้นะยากกว่านี้ ผสมเนี่ยผสมผสม อะไรนะ มียี่สิบสี่ยี่สิบสี่อะไรครับ ข้างหลังยี่สิบอ่ะมียี่สิบหมดเลยไหนไหนใครคิดว่า ยี่สิบสี่ครับ มีไหมยี่สิบสี่เอาเยอะแยะเลยเอามือลงไหนใครคิดว่ายี่สิบ อ๋อก็มีบ้างที่เหลือแล้วครับ ไม่รู้วิธีการคิดนะครับ อย่างที่ครูบอกอ่าฟังฟังเมื่อกี้เครื่องหมายแบ่งเป็นกี่กลุ่ม สองกลุ่มกลุ่มแรกคือ บวกกับลบกลุ่มเดียวกันกลุ่มที่สองคือ คูณกับหารเพราะฉะนั้นถ้ามันมาผสมกันเนี่ยครูจะให้น้ำหนักกับคูณกับหารก่อนนะครับคูณหารต้องทำกลุ่มนี้ก่อนอย่างเช่นตัวนี้เนี่ย มีคูณใช่ไหมมันต้องทำอะไรก่อนระหว่างคูณกับบวก ต้องคูณก่อนเอาอะไรไปคูณกัน เอาหกไปคูณกับสามได้เท่าไหร่ครับ สิบแปดแล้วค่อยเอาไปบวกกับสองเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบครับมันคำตอบก็คือ อ่ายี่สิบถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อย อันนี้ง่ายๆนะง่ายๆ อ่าคราวนี้ เอาตัวนี้บ้าง อ่าตัวนี้ หกบวกกับสองหารสอง เท่าไหร่ครับ คำตอบคือเจ็ดครับถูกต้องเอาอะไรไปทำก่อนครับอันดับแรก สองหารสองได้อ่าได้หนึ่งไปทำอะไรต่ออีก บวกกับหกนะครับอ่าถูกต้องครับ แสดงว่าทำได้ทุกคนเลยตอนนี้ อ่าต่อไปดูวิธีการเล่นวิธีการเล่นครับวิธีการเล่น
อ่าโอเคนะครับก็เราเริ่มเรียนกัน เนาะ
อ่าไม่คุยกันนะครับ